มาพูดเรื่องโควิด สิบเก้า หน่อยค่ะ บางคนใช้ชีวิตแบบว่าลืมไปแล้วว่าเรายังอยู่กับโควิด
นะฮะ
สิบเก้า อยู่
คือโควิดยังอยู่แต่ความกลัวไม่มีแล้ว
ยังอยู่ นั่นสิคะทีนี้ท่านผู้ชมคะผอ.โรงพยาบาลตราดท่านเปิดเผยออกมาเลยว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด
นะฮะ
สิบเก้า เพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งท่านก็อยากจะย้ำเตือนประชาชนค่ะว่าในช่วงนี้นั้นยังคงที่จะต้องให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ นายแพทย์สุชาติตันตินิรามัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดท่านเปิดเผยค่ะว่าในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ก็คือเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะคะคนก็ไปเที่ยวกันโรงพยาบาลตราดเนี่ยมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นจำนวน
ครับ
ยี่สิบ รายค่ะ โดยทั้งนี้ประชาชนยังคงจะต้องให้ความสำคัญอยู่นะคะในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า รวมถึงการสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยประชาชนแหมอาจจะต้องเดินทางกันไปตามสถานที่ต่างๆเพิ่มขึ้นแล้วนี่ก็เป็นช่วงวันหยุดอีกแล้วนะคะของเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะนอกจากนั้นยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากขึ้นอีกด้วย ก็ต้องระมัดระวังตัวกันเป็นพิเศษหน่อยนะคะ และสิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีความจำเป็นนะคะในการลดอัตราการป่วยหนักหากว่ามีการติดเชื้อค่ะ โดยปัจจุบันโรงพยาบาลตราดนั้นมีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองโรงพยาบาลตราดสาขาวัดไผ่ล้อม และในทุกวันศุกร์ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิการวมถึงการจัดหน่วยฉีดวัคซีนเชิงรุกในพื้นที่ต่างๆสำหรับในกลุ่ม หกศูนย์แปด และประชาชนทั่วไปหรือประชาชนกลุ่มที่ติดเตียงนะคะรวมไปถึงกลุ่มเยาวชนในสถานศึกษากลุ่มเด็กเล็กและก็กลุ่มเด็กทั่วไปอีกด้วยค่ะ
โรงพยาบาลตราดนะครับได้ออกรณรงค์ฉีดวัคซีนเชิงรุกนะฮะมาที่ศาลากลางจังหวัดตราดนะครับซึ่งการระบาดของโควิดในระลอกใหม่เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับมีคนไข้ที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตราดนะช่วงระลอกใหม่ตั้งแต่เมษาเข้าใจว่าเริ่มเพิ่มมาแต่ช่วงหลังสงกรานต์มาตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าคนถึงยี่สิบคนนะฮะ คนที่มีอาการรุนแรงก็ใส่ท่อหายใจประมาณสองคน ให้ไฮโฟสองคนแล้วก็ที่เหลือเป็นออกซิเจนทางรูจมูกแล้วก็บางส่วนที่มีโรคแทรกซ้อนที่ จำเป็นต้องนอนในโรงพยาบาลก็มีส่วนหนึ่งนะครับก็อยากฝากให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตราดนะช่วงนี้โควิดเริ่มระบาดใหม่นะครับใครที่เคยฉีดวัคซีนเกินหกเดือนแล้วนะครับในเข็มก็สามารถมากระตุ้นได้ที่โรงพยาบาลตราดหรือในหน่วยเชิงรุกของโรงพยาบาลที่ไปตามชุมชนต่างๆนะหรือที่รพสตใกล้บ้านครับ